สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิวนะคะ มาพร้อมกับเต็นท์รถมือ 2 29 Automobile นะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพามาแนะนำเป็นกระบะ Ford Ranger นะคะ รุ่น XLT สำหรับกระบะ Ford Ranger รุ่น XLT เนี่ยถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะเติมเต็มความต้องการและเป็นที่นิยมของผู้ใช้เลยนะคะ ไม่ว่าจะขับลุยน้ำขึ้นทางบกทางชันนะคะ บรรทุกของหนักเนี่ยนะคะ Ford Ranger เนี่ยสมบุกสมบันพร้อมพาคุณไปถึงจุดหมายเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปพบ Ford Ranger 3 แบบ 3 สไตล์กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถตัวรุ่นนี้กันดีกว่านะคะสำหรับรถตัวนี้นะคะ Ford Ranger นะคะ เครื่อง 2.2 ตัว XLT HI-LANDER นะคะสำหรับรถตัวนี้รถปี 2018 ราคาเบาๆนะคะ อยู่ที่ 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะคะ แตกต่างด้วย โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมเนาะพร้อมโลโก้ของ Ford Ranger นะคะ และสำหรับรถ Ford รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบข้างของรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวรถจะเป็นล้อจากทางโรงงานของ Ford Ranger เลยนะคะ ก็สวยๆเนาะยางยังใหม่ใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะคะของเขาด้วยเป็นโครเมียมนะคะ เครื่อง 2.2 จะเป็นเกียร์ manual นะ 6 speed ขับมันๆเลยค่ะ และเรามาดูตรงกระจกพับด้านข้างนะคะ กระจกพับด้านข้างเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ที่มาพร้อมด้วยกับไฟเลี้ยวของตัวด้านข้างเลยค่ะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมให้เลยสวยๆนะคะ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวรอบข้างนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำสวยๆเนาะ พื้นเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านหลังของท้ายกระบะเนาะก็จะมี ระบบไฟเลี้ยวอยู่นะคะ เป็น3ช่องเลย ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวจับด้านหลังนะคะ ท้ายกระบะเป็นโครเมียมมาด้วยโลโก้ของ Ford Ranger นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวรุ่นของเขาเลยตัว XLT นะคะ เราลองชมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมสวยๆเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่วิวแนะนำไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับรถกระบะปี 18 คันนี้ไมล์อยู่ที่ 40,000 กว่าเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจวิวแนะนำเป็นกระบะคันนี้เลยนะคะไมล์น้อยสวยดุดันราคาสมใจกันเลยทีเดียวค่ะ ชมตัวภายในของห้องโดยสารกันนะคะสำหรับรถ Ford Ranger ตัวนี้นะคะ จะเป็น Open Cab นะคะ เป็นแคปเปิดได้สะดวกสบายมากเลยค่ะสำหรับใครที่มีครอบครัวเนาะสำหรับภายในเนี่ยจะออกโทนดำดูสปอร์ตสวยเลยทีเดียวนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ พร้อมตัดด้ายสีเทาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชม ตัว ด้านหน้ากันดีกว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction นะคะ สามารถปรับ ได้หลายโหมดนะ ฟังเพลงวิทยุหรือว่าจะเป็น phone กับโทรศัพท์ก็ได้นะสำหรับพวงมาลัยเนี่ยพร้อมหัวเกียร์เนี่ยหุ้มด้วยเบาะหนังพร้อมด้วยความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนาะเปิดขึ้นง่ายนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องฝากระโปรงเนาะไม่ต้องแบบว่ามาตั้งค้ำไม้เหมือนรถกระบะตัวอื่นเนาะยกได้ง่ายสะดวกสบายสำหรับตัวเครื่องของคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับนะ เรารับประกันเลยนะคะว่ารถของทางเต็นท์29 ออโต้เนี่ยไม่มีชนหนักตัดต่อไฟไหม้และน้ำท่วมเรารับประกัน 100% นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่เป็นเดิมๆเลยใหม่เลยทีเดียวนะคะสำหรับห้องเครื่องก็จะเป็นระบบ TDCI เนาะของ Ford Ranger ของเขา สวย สวยจริงๆค่ะเหมาะจริงๆค่ะ
โอ้โห มันขับนิ่มและดีมากๆนะครับผมเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบจริงนะครับ สวัสดีครับผมแมนกูซ่านะครับ วันนี้นะแมนจะมาดูเจ้ากระบะ Ford Ranger 2.2 XLT คันนี้นะครับผมนะ เป็นเกียร์ออโต้สีเทาเข้มจากโรงงานนะครับผมบอกไว้เลยว่าสมรรถนะการขับดีมาก แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผม ในอัตราการเร่งเนี่ยดีมากๆเลย เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดู detail รอบคันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับข้างหน้าเลยมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมที่ดีไซน์ในตอนปี 19 นะครับผมไฟหน้าคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอก ในรูปแบบกลมนะครับผมมาดูสเปคล้อกับยางบ้างนะครับสเปคยางนะครับผมก็265 65 ขอบ 17 นะครับผมมาด้วยสเปคยางจากโรงงานนะครับผมมาพร้อมกับยางของ Bridgestone นะครับผมนะ ข้างๆนะครับผมก็มาพร้อมกับโครเมียมนะครับผมจะบอกสเปคเลยว่าเครื่องยนต์ 2.2 6 speed นะครับ กระจกพับไฟฟ้า มาตัวด้วยก้านดำนะครับผมครอบด้วยโครเมียม เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยนะครับผมมาดู detail รอบคันนะครับผมคันนี้นะบอกไว้เลยว่ารถดีรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับผมที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องรีบมาดูมาจับมาจองกันเลยนะครับผมทางเราเนี่ยคัดรถมาเกรด A โดยเฉพาะนะครับผมไม่มีการชนหนักตัดต่อไฟไหม้น้ำท่วมนะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไปตรวจเช็คดูว่ามี ปัญหาอะไรนะครับผมเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับผมก็จะมีกันชนหลังนะครับผมมาด้วยพร้อมเซ็นเซอร์การถอยนะครับก็จะเป็นมือจับนะครับผมเป็นโครเมียม โลโก้ Ford นะครับผมเด่นเด่นชัดเลยนะ แล้วก็จะเป็นรุ่นของครับผม XLT มาด้วยข้าง ซ้าย ข้างขวาของตัวรถนะครับผม สำหรับภายในนะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยขับขี่อย่างสบายนะครับผมจะมี Boost Control Multifunction นะครับผมที่จะเป็นระบบของทาง Ford นะครับ ส่วนเรื่องเกียร์เนี่ยขับขี่อย่างสบายมากๆเลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม6 speed สำหรับ การบันเทิงนะครับผมเกี่ยวกับเพลงนะครับผมก็จะเป็น บลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะแล้วก็ส่วนเรื่องแอร์นะครับผมเป็นเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับผมเบาะเป็นผ้าดำกำมะหยี่ดูสะอาดเรียบหรูสปอร์ตมากๆเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องยนต์บ้างนะครับผม อันนี้เครื่องยนต์นะครับผมอยู่ที่ 2.2 นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 160 นะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผมนะมาชมเครื่องยนต์กันเลยครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับผมเรียนเชิญเข้ามาหาเราได้เลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่ารถใช้มา2ปีนะครับผมนะคันนี้เป็นปี 19นะครับไมล์อยู่ที่ 28,000 เท่านั้นนะครับผมตีค่าเฉลี่ยดูแล้วนะครับผม ตีไปวิ่งปีละ 14,000 โลเท่านั้นถือว่าดีที่สุดเลยนะครับผมในชั่วโมงนี้ ก็สำหรับคันนี้นะครับผม Ford Ranger 2.2 XLT เกียร์ออโต้นะครับผมราคาเราเปิดอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจอยากเป็นเจ้าของเรียนเชิญที่ 29 Automobile นะครับผม คุณ
สวัสดีค่ะน้องป๊อปนะคะ จากเต็นท์รถมือ2 29 Automobile พระราม 9 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะรถรุ่น เจ้าตัวนี้เลยนะคะ Ford บอกเลยค่ะว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็ การขับขี่ของเขาเนี่ยก็ดีมากๆเช่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่โครเมียมรอบคันเลยนะคะ เสริมความสปอร์ตความดุดันนะคะ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งเนี่ยรอบคันให้ไปเลยนะคะ แต่งในสไตล์ cool ๆเลยค่ะ ให้เหมือนสไตล์ Ford Ranger เลยค่ะ และตัวนี้นะคะ เครื่องก็จะอยู่ที่ 2.2 นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงมากๆเลยค่ะ ลุยทุกสถานการณ์ได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็ยังเป็นระบบที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยเชื้อเพลิงนะคะก็เป็นดีเซลนะคะ หรือไบโอดีเซล B5 ได้เลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ารถนะคะ ก็จะออกแบบที่แบบสุดสปอร์ตมากๆนะคะ ตอบโจทย์จริงๆที่เป็นสไตล์ฟอร์ดนะคะ ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ คอนโซลด้านนี้เนาะเบาะก็จะมาพร้อมกับเป็นเบาะผ้าที่ดูเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ สีดำนะคะที่ เป็นสีที่แบบเรียบๆนะคะ ดูหรูเนาะในส่วนของ multifunction นะคะ ตัวนี้พิเศษมากๆเลยมี multifunction อยู่ด้านนี้นะคะลดเสียงนะคะเร่งเสียงจากตรงนี้ได้เลยเนาะรับโทรศัพท์หรือว่าวางสาย เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรนะคะ ก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ ในส่วนของ แอร์นะคะแอร์ก็จะปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะก็สามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะคะ ในส่วนรถนะคะ ตัวชาร์จแบตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ระบบไฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ 12 โวลต์นะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ วิทยุนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้มาแบบครบครันจริงๆ MP3 นะคะ FM AM นะคะ ตัวเนี้ยโอ้โห บอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะรู้ไหมว่าไมล์เท่าไหร่น้อยมากๆนะคะ กับรถปี 18 เนาะมาอยู่ที่ 31,000 เท่านั้นเองนะคะโห ดูแลกันยาวๆ ขับกันได้สบายเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะที่สะดวกสบายในรถคันนี้นะคะ ก็จะมีให้ตรงนี้เลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเก๊ะเก็บของที่บรรจุของได้เยอะมากๆนะคะ เกียร์เนี่ยก็จะหุ้มด้วยหนังนะคะ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ถือว่าโดยรวมเนี่ยดีจริงๆค่ะ และไฟหน้านะคะก็เป็นระบบโปรเจคเตอร์นะคะที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ล้ำกับตัวรถที่ออกแบบมาสวยมากๆนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่ติดไปเลยนะคะว่า Ranger Ford นะคะจะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไฟเขาจะเป็นอัตโนมัติด้วยนะ ปรับแสงสว่างตามอัตโนมัติเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะคันนี้ Ford Ranger คันนี้นะคะ เครื่องอยู่ที่ 2.2 XLT นะคะ ปี 2018 ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ที่ชุดแต่งครบคันนะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับรถปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกระบะ Ford Ranger รุ่น XLT 3 แบบ 3 สไตล์ และไมล์น้อยสุดๆนะคะ สวยและดุดันขนาดนี้เกิดมาแกร่งเลยนะคะ
ครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมเดือนนี้นะก็คือออกรถฟรีดาวน์0 บาทนะครับผมลูกค้าประวัติดี เดี๋ยวผมทำดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนถึง 1 ปีเลยนะครับผม
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็มีหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok YouTube นะคะ ที่มีชื่อว่ารถมือสอง 29 Automobile พระราม 9 นะคะ หรือสายด่วนมาได้เลยนะคะที่ 0969616962 ค่ะ
รถไม้น้อยอย่างนี้สภาพดีอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับที่อื่นไม่มีแต่ที่เรามี
ที่ไหนคะพี่แมน
ที่ 29 Automobile เท่านั้นครับเพราะเราคือมืออาชีพ
มืออาชีพ